เจอดราม่าอีกแล้วพี่น้อง AB นี่น่าสงสารน้องแอนกับน้องบอยนะคะ เจอดราม่าตั้งแต่เริ่มฮักกันจนฮอดมื้อแต่งก็ยังมีดราม่าเรื่องการแต่งงานนะคะ ซึ่งจริงๆมันบ่มีหยังเลยนะคะ อยู่ๆเพจดังก็มาเล่นว่า มีคนมาคอมเมนต์ว่าเป็นหยังชื่อของในรายละเอียดของการ์ดจั่งบ่มีชื่อพ่อกับแม่อยู่ในการ์ดแค่มีคนคอมเมนต์แค่คอมเมนต์เดียวนะคะ กลายมาเป็นประเด็นดราม่าเลย เพราะว่าน้องแอนกับน้องบอยนะคะ ก็ได้มีการเรียนเชิญทุกท่านร่วมแสดงความยินดีเป็นเกียรติในงานแต่งงานนะคะ ของน้องทั้งสองคน Welcome to Wedding and Boy ขอเรียนเชิญร่วมงานแต่งของเราสองคนอนุญาตใช้พื้นที่เรียนเชิญทุกท่าน ร่วมแสดงความยินดี และเป็นเกียรติในงานแต่งงานของเรา ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่ หอประชุม ศูนย์กาญจนาภิเษก มข นะคะ แต่ก็มีคนมาตอบคอมเมนต์โดยด่วนคือกันนะคะว่าชื่อพ่อชื่อแม่เพิ่นลงไว้อีกด้านหนึ่งของการ์ดนะคะ เพราะว่าการ์ดก็สิมีการ์ดอ่าสำหรับเชิญแขกสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็สิมีรายละเอียดของการ์ดที่เชิญญาติพี่น้องของน้องแอนกับน้องบอย ซึ่งรายละเอียดของพ่อแม่ชื่อพ่อแม่ รายละเอียดของกำหนดการก็มีครบนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยทำให้เราได้นึกถึงน้องแอนกับน้องบอยนะคะ เคยเว้านะคะในไลฟ์สดครั้งหนึ่งค่ะขณะอยู่ในรถแต่เริ่มฮักกันจนฮอดมื้อนี้
ว่าเจอดราม่ามาตลอดตั้ง
เพราะฉะนั้นคนที่บ่ชอบหรืออยากคอมเมนต์ คอมเมนต์ได้นะคะ แต่น้องบ่อยากให้ด่าแรง คือเอาแค่เบาๆนะคะ มาฟังว่าน้องทั้งสองคนน่ะเคยเว้าอิหยังแหน่ จนกระทั่งน้องแอนน้ำตาไหลเลยนะคะครั้งนั้นทำให้รู้สึกเข้าใจนะคะ จนฮอดมื้อนี้ก็อยากให้น้องทั้งสองคนฝ่าฟันดราม่าไปจนฮอดมื้อแต่งนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ มาฟังว่าน้องเว้าจั่งใดแหน่นะคะ สิให้เราเข้าใจน้องทั้งสองคนมากขึ้น
ตัวเองมีสองงานต่อเลย แล้วไปคืองานสุดท้ายนี่คืออยู่อุบล
เอาอุบลหรือยโส
อุบลไม่ใช่เหรอ
ยโสได้ปะ
งานงานที่สองอยู่อุบลหรือเปล่า งานแรกกาฬสินธุ์
ป๊าดว่ามันไกลๆดิ เฮ็ดคักแท้
จริง
อะไร อะไรอ่ะ อิหยัง อ๊ะ
งานที่สองอยู่ยโส ยโสหรืออุบล
ตัวเอง มี มีอุบลอีหลี
แม่นบ่ โอ้โหมันเราไปอยู่อุบลเลย จริงๆถ้ามีเวลาเนี่ยก็ <laughs> คือคือมันมีคอมเมนต์นะแบบว่าซูสิมามันนี่ยังกานี่ยังสินะคือพอแต่งโหลดเองสินะโอ้ยถ้ามีเวลาก็ พี่ก็ยังบอกเลยเราแต่งเลยไหมมันจะได้เสร็จ
มันบ่มีมือว่างนี่ล่ะก็ยังวันบ่มีมือว่าง
มันบ่มีมือวาง แต่งงานแล้วหมู่ข่อยก็อยากนอนนำกันมื้อแรกเนาะ
หมายถึงว่าอันคันเฮาอันคันเฮานี่ล่ะมันมันมันบ่แล้วเด้เจ้าของคนเขามีอคตินี่ต่อให้เฮามีลูกไปนี่เขาก็ยังเว้าให้เฮาคือเก่า
ตามหลักแม่นบ่ เออ เออ
คอแดงพะนั้นเป็นหยังนั่นอีหลี
เดี๋ยวเราพูดเรื่องนี้ก่อนพี่เองจะนอกเรื่อง
ทำอะไร
เจ้าของอย่านอกเรื่อง
เจ้าของเห็นอีหยัง ช่วยด้วย
อย่านอกเรื่อง
อืม
อัน คือ
อีหยัง จ้าเหรอ
บางคนก็ว่าคือบ่แต่งโลดเอาก็แต่งก็แต่งบางคนก็ว่าสูสิมาหมั่นกันนี่หยังสูอยู่นำกันแล้วคือประกาศว่าอยู่นำกันแล้วไม่ใช่ก็คือแบบ เอออันนี้คือเส้นผีเนาะคันภาษาแบบอีสานบ้านเฮาเสียเออไหว้บรรพบุรุษ
วายผี
เราก็แต่ว่าคืองานแต่งมันมันไม่ได้เพราะว่างานมันมีงานมันมีแม่พี่น้องคืองานมันมีทุกวันเลยตอนเย็นถ้าสมมติว่าวันแต่งอ่ะเราก็ต้องได้หยุดได้เอียงแบบได้อยู่น้ำกันเนาะที่มันจะต้องถือว่าเออ
คือในช่วงที่แต่งอ่ะที่เราวางไว้อ่ะคือเราหยุดประมาณเกือบสิบ
ห้าวัน
ห้าวันเหรอ
ห้าวัน
ห้าวัน
หยุดเพื่อเตรียมแล้วเราก็อยากให้ทุกคนมาอันนี้เอาก็เลยหมั่นก่อนแค่นั้นมัน
อืม บานนี่อันขั้นสมมติว่า เฮาบ่ว่ามันกะสิ คือคือคือเอาง่ายๆตอนนี้เรื่องของเรามันเป็นเรื่องของ
เออ ข่อยก็อยากใส่แหวน
ของ สาธารณะแล้วแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่พูดเราไม่บอกมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเราเรื่องของเรามันเริ่มมาจากทุกๆคนอยู่แล้วไปที่นี่อัน คันเฮาบ่เว้าเขาว่าเฮาปิดอีกเด้ แม่นบ่ล่ะก็เป็นนู่นนี่นั่นเอาคือบ่มันก่อนคือ จริงๆอ่ะใจข่อยหมู่ข่อยเนี่ยเว้ากันหมู่ข่อยแต่งเลยหมู่ข่อยอยากแต่งเลยพุ่นล่ะ แต่ก็คือว่าล่ะว่ายังไงมันก็ต้องมีพิธีการที่จะต้องมาคุยกันผู้ใหญ่มากินข้าวเว้ากันซื่อๆบัดนี้พอผู้ใหญ่มาเว้ากันแล้วเอาเว้ากันกับมันก็หลายคนก็เลยว่าเอาที่แรกก็ว่าสิจัดเงียบๆเนาะ
อยู่บ้าน
เออจัดเงียบๆอยู่บ้าน บัดนี้เฮาก็เลยคิดว่าเอา ถ้าถ้าสมมุติว่าเราแต่งงานยังไงเราก็ต้องมีสองวันอยู่ดีคือหนึ่งวันที่เป็นของญาติผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ใหญ่จริงๆอะไรเงี้ย
ญาติ วันที่สองคือแฟนคลับ
วันที่สองก็คือแฟนคลับเออมาที่นี่เฮาก็เลยยกมือญาติผู้ใหญ่น่ะมาอยู่มือมันสันเดเราจะได้จัดงานแต่งแบบคือวันเดียวไปเลยใช่อันเนี้ยมันก็แล้วแต่คือเอาง่ายๆมันก็ต้องมันมันก็แล้วแต่คนสะดวกนะคะมันก็แล้วแต่คนสะดวกแล้วก็มันก็แล้วแต่หมู่ข่อยเห็นไหม
ฉลองอย่างเดียวไปเลย
<laughs> มันก็แล้วแต่หมู่ข่อยเนาะแม่นบ่ซั่นน่ะเออมันมันก็แล้วแต่คนสะดวกเนาะ
ไม่บางคนบางคนยังยังคิดว่าเราอั่นเราสร้างกระแสหรือห่าลางคนเว้าไปทั่วก็มีเดะไม่บางคนทำคลิปออกมาก็ไม่รู้ว่าต้องการยอดไลค์ยอดวิวอะไรแต่ว่าบางทีอ่ะเราเราเป็นคนที่เคารพนับถือกันแล้วมันก็อืมบ่คิดว่าสิพึ่งพาอาศัยกันต่อไปในภายภาคหน้า
หมู่เจ้าฟังหมู่ข่อยเว้าบ่นี่เรื่องนี้นี่หมู่เจ้าบ่สนใจเลยหมู่เจ้าคอมเมนต์ผิดประเด็นมากเลยตอนนี้หมู่เจ้าไปโฟกัสหม้องนั้นบ่ได้เด้เจ้าอย่ามีพิรุธติล่ะ
เออนั่นแหละก็วันที่ยี่สิบเก้าเราก็จะไลฟ์สดในกลุ่มนะครับแถม
คือจะบอกว่าคนที่ทำคลิปอ่ะเรายินดีนะคะหมายถึงว่าเฮาบ่ได้หวงแหนดอกว่าแบบหมู่เจ้าสิเอาเรื่องหมู่ข่อยไปเว้าหรืออิหยังแบบใดทำคลิปแต่ว่าถ้าถ้าพูดถ้าพูดในเรื่องจริงหรือหรือหรือพูดในสิ่งที่มันที่มันเป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายอย่างนี้เนาะมันก็ดีแต่ว่าคัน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 ไปเว้าแล้วแล้วแล้วมันสร้างความเข้าใจผิดหรือมาอ่ามันเกิดมันมันเฮ็ดให้คนคิดแตกแยกไปจากอื่นจั่งซี้มันก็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 บ่อยากให้เว้าปานใดเดะมันก็บ่เป็นตาเว้าเอาจริงๆมันก็ผิดศีลอยู่เดะแบบนี้
อืมบางเทื่อคนเราใหญ่แล้วคนน่ะมันมันบ่ได้ลื่นกันหม้องใดดอกแล้วบางทีอ่ะเอาเรื่องอดีตเรามาพูดอดีตมันเป็นสิ่งที่กลับไปแก้ไขบ่ได้อยู่แล้วเออต่างคนต่างมีอดีตต่างคนต่างมีเส้นทางมาแล้วมันมาเจอกันแต่แต่ในปัจจุบันเนี่ยคือปัจจุบันหมู่ข้อยมีชีวิตที่ดีแล้วก็มารักกันเปิดใจคุยกันรับกันได้ยอมรับคือที่เราบอกว่าเรามาถึงทุกวันนี้เราคุยกันทั้งหมดแล้วทั้งเรื่องที่เราดีและไม่ดีเราคุยกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างยอมรับผมเนี่ยถ้าไม่มีคนยอมรับผมผมก็ไม่แต่งงานหรอกเออผมก็บ่คิดว่าแบบแอนอรดีจะมาสิมายอมรับผมเนาะก็ให้ผมได้มีได้แบบเกิดมาแล้วได้มีชีวิตคู่แล้วอาจจะมีลูกหรือมีครอบครัวต่อไปเอามันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วเพราะว่าคือคนเรามันก็ต้องมีครอบครัวเนาะมันก็ต้องมีครอบครัวตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมีบ่ได้คิดว่าจะมีอ่ะแล้วมีวันหนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาที่เป็นผู้หญิงที่เราชอบด้วยแล้วเขาก็
อืม โอ๊ย แม่น โอ๊ ย
เขาก็ยอมรับในในความเป็นเฮาได้มันก็ดีแล้วไหมอ่ะมันก็ดีบ่ก็ยินบ่แม่นบ่ยินดีนำข้อยก็บ่ต้องไปก็บ่ต้องถ้าบ่ยินดีนำข้อยก็บ่ต้องไปยินร้ายแล้วเอาเรื่องของข้อยไปอยู่ในใจของเจ้าเจ้าสิบ่มีความสุขซื่อๆสำหรับข้อยบ่มีหยังดอกข้อยอโหสิกรรมได้เพราะว่าคือก็โดนมาเยอะแล้ว
อืม
โดนมาเยอะแล้วแต่ก็เดินต่อได้เพราะว่าเราก็เรามีเป้าหมายเออ
เวลามันหน่อยอย่ามาหาเครียดกให้กัน
แต่ว่าแต่ว่าเจ้าอ่ะเจ้าก็สิมาแบบกังวลเด้ข้อยเชื่อว่าแบบมื้อหนึ่งแทนที่มันจะได้พึ่งพาอาศัยกันน่ะเจ้าก็สิรู้สึกอยากอายในใจก็สิบ่กล้าคุยกับข้อย
เอามาเห็นเฮาบ่อยากอายติเอาแม่นบ่ซั่นมันต้องก็อยากอายแน่ล่ะ
<laughs> คนเราอ่ะ อย่าหาเว้าให้อย่าหาเว้าให้ผิดใจคนเถาะเราต้องคือแม่นเว้าบ่ถูกใจคนก็บ่เว้าดีกว่าเราไม่รักไม่สนับสนุนเราไม่พูดดีกว่าเราอย่าแสดงออกเพราะว่าอนาคตข้างหน้ามันไม่มีอะไรแน่นอนโลกมันกลมบางทีถ้าเราดีต่อกันถ้าเราเก็บความรู้สึกที่มันที่มันบ่ดีอะไว้สักมื้อหนึ่งมันอาจสิหายไปมันอาจสิเป็นเรื่องเล่าวที่ดีแล้วมื้อหนึ่งมันอาจสิได้พึ่งพาอาศัยกันมันก็บอกบ่ถูกเดะ
เออ เก็บไว้เว้ามื้อแต่งแหน่พะนะเขาว่า
เออ
มื้อแต่งบ่เว้าหยังหลายเดะ
บ่เว้าหยังหลายนำอย่างเดียว
มี
ม่วนอย่างเดียว